สวัสดียามเช้าค่ะ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้อากาศดีนะคะ นับวันอากาศก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะ เช้านี้ก็ดีใจที่ดอกไม้บานสะพรั่งเลยนะคะ ก็อยากให้เห็นบรรยากาศของบ้านนะคะ ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะคะ แต่ครอบครัวมีความอบอุ่น สุขใจในสิ่งที่เรามี ภูมิใจในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่ดีนะคะ อย่าไปหวั่นเกรงคนชั่วคนที่ไม่ดีนะคะ ชอบดอกเฟื่องฟ้ามากเลยค่ะ มีทุกสีนะคะ หน้าผาวันนี้เป็นอย่างนี้ค่ะ แดดส่อง ซื้อดอกไม้ใหม่มาปลูกนะคะ มีดอกกุหลาบ แล้วก็ไม่ทราบดอกอะไรเล็กๆนะคะ ดอกเฟื่องฟ้าสวยมากเลยค่ะ ต้นจำปีเริ่มแตกกิ่งใหม่ <coughs> ประตูรั้วที่ทาสีใหม่ก็ทำให้ดูสดใสขึ้นนะคะ แล้วก็มีตัวสิงห์วางอยู่บนเสารั้ว ก็เพิ่มความสะดุดตานะคะ มีในสิ่งที่เราพอจะหาได้เติมได้นะคะ อย่าใช้ชีวิตวุ่นวายกับข่าวโซเชียลมากมายนะคะ ใช้ชีวิตแบบ ให้รู้จักคำว่าพอใช้ได้แล้วดีแล้ว ถ้าเราไปสนใจข่าวในโซเชียลมากมายนะคะ ความทุกข์ ความเร่าร้อนในอารมณ์ที่มันจะพุ่งกระฉูดไปตามกระแสข่าวต่างๆนานาทำให้กลายเป็นคนเสียจริตนะคะ อะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเราเอง เราก็อย่าไปให้ความสำคัญมากมาย เพราะว่ายังไงเราก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้นะคะ ตัวกรรมตัวเวรใครก่อใครก็รับไปนะคะ เป็นตุ๊กตาตัวใหม่เพิ่งซื้อมานะคะ เพื่อนๆค่ะ น่ารักนะคะ ตุ๊กตาตัวนี้ เป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ เป็นภาพที่เป็นตุ๊กตาที่เขาออกแบบได้อบอุ่น ถ้าชีวิตครอบครัวเรามีความอบอุ่นเหมือนอย่างตุ๊กตาชุดนี้นะคะ แน่นอนล่ะค่ะคำว่าทะเลาะเบาะแว้งไม่มีนะคะ ก็จะมีแต่รอยยิ้มรอยเสียงหัวเราะ นะคะ ร่องรอยแห่งความสุขในครอบครัวนะคะ ใบจำปีร่วงหล่นนะคะ ไม่ค่อยได้กวาด เพราะว่าเหนื่อยมาก เพราะว่า เจ้าของคลิปก็อายุมากแล้วนะคะ ฟังจากน้ำเสียงก็รู้นะคะ ไม่ใช่วัยรุ่นดิกๆนะคะ วัยแก่นะคะ จะงิกๆอยู่แล้ว ตรงนี้นะคะ พวกกระรอกนะคะ เขาชอบ จะมาวิ่งเล่น แล้วก็จะมีไก่เถื่อน ซึ่งเป็นไก่ไม่มีเจ้าของนะคะ เขาก็จะ มาวิ่งเล่น นะคะ มาเติมความ สมบูรณ์แบบใน รอบๆบ้านของเรานะคะ เมื่อหน้าแล้งเนี่ย การปลูกดอกไม้เป็นเรื่องที่ยากมากเลยล่ะค่ะ ต้องรดน้ำเยอะๆ แล้ว เหนื่อยทีเดียว อันนี้ก็คือบ้านของเรานะคะ ที่สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรง ไม่นานก็จะเปลี่ยนโคมไฟใหม่ ปรับปรุงบ้านให้ดูสวย บ้านก็เหมือนหน้าตาคนนี่แหละ แต่เจ้าของรักบ้านมากกว่า ผิวหน้าของตัวเองนะคะ โดนแดดโดนลมโดนกล้านก็ไม่เป็นไรนะคะ รักบ้านอยากจะแต่งบ้านให้น่าอยู่เสมอนะคะ ต้นนี้ก็ไม่ตายแล้วล่ะค่ะ เขาอยู่รอดแล้วนะคะ ซื้อมากี่บาทก็จำไม่ได้ แล้วก็จะสั่งหินคลอง เพราะว่ามันไม่มีเหลี่ยมมันไม่บาด นะคะ มันไม่บาดแข้งบาดหลังเท้า ถ้าเราเอามา ประดับ ให้รอบๆสวนหย่อมตรงนี้นะคะ เมื่อวานนะคะ กว่าจะเสร็จงานรดดอกไม้ก็ หนึ่งทุ่มเลยทีเดียว มืดค่ำเลย นะคะ ไฮเดรนเยียปลูกแล้วมันไม่ค่อยโตไม่รู้เป็นเพราะเหตุ อะไรนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เป็นคนที่ชอบหน้าผามากนะคะก็ภูมิใจที่ซื้อที่ดินตรงหน้าผานะคะ ยามดวงดีโชคดีอะไรก็สมหวังหมดนะคะ แต่คนเราชีวิตก็เหมือนคลื่นทะเลนะคะมีสูงมีต่ำเราต้องสู้กับคลื่นชีวิตให้ได้อย่าท้อแท้นะคะเพื่อนๆทั้งหลาย ทุกชาติทุกศาสนา ชีวิตมีขึ้นมีลงอย่าไปท้อแท้นะคะ วันนี้จะให้ดูดอก แววมยุรานะคะ แล้วก็โปเซียน นะคะ อันนี้ดอกเดซี่ยังไม่ได้ลงดินนะคะ เขาก็ เริ่มจะเหี่ยวแล้วนะคะ ปีนี้แม่ค้าขายดอกไม้ในงานกาชาด มีน้อยมากมีไม่กี่เจ้าก็หาซื้อได้น้อยนะคะ อันนี้ก็จำชื่อไม่ได้ว่าต้นอะไร โป๊ยเซียนทั้งหมดนะคะ ชอบทุกสีส่วนสามีเราก็ชอบดอกโป๊ยเซียนเช่นกันนะคะ ได้ยินเสียงนกไหมคะ ให้ฟังเสียงนกนะคะ <laughs> หน้าต่างก็จะเป็นพิทูเนียนะคะเพิ่งซื้อมา กะว่าจะให้รอบบ้านเลยพิทูเนียแต่ปรากฏว่า ต้นที่แข็งแรงสวยๆนั้นหาได้ยากก็หาได้ประมาณ มาใส่หน้าต่างได้ ครึ่งหนึ่งของบ้านนะคะบ้านนี้จะหน้าต่างเหมือนกันหมดนะคะแล้วก็จะมีกระถางปูนใส่ดอกไม้แบบนี้อะค่ะ นะคะ เมื่อวานก็ปลูกดอกไม้ใหม่ตรงนี้ เล่นเอาเหนื่อยเลยล่ะค่ะสำหรับวัยคนแก่ๆ ก็นะคะคนแก่ในหุบเขาของจังหวัดพังงาก็ ไม่เงียบเหงานะคะ อยู่กับดอกไม้อยู่กับต้นไม้หน้าตาไม่สวยแต่จิตใจนั้น เชื่อมั่นในตัวเองว่าเป็นคนดีล่ะค่ะ ไม่ระรานใคร ไม่ฉ้อโกงใครทรัพย์สมบัติหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะคะ ส่วนคนที่มีนิสัยขี้ฉ้อขี้โกงก็ อย่าหวังเลยค่ะ อย่าหวังเลย อย่าหวังเข้าใกล้เรา <laughs> อันนี้เป็นดอกที่น่ารักมากอะค่ะท่าน ผู้ชมคะเพื่อนๆคะที่รู้จักเราหรือไม่รู้จักเรา ยามเขาโดนลมไหวติงเนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะเขาน่ารักจริงๆเลยล่ะค่ะ ประมาณ 9 นาทีแล้ว ค่ะ น้ำพักน้ำแรงน้ำเหงื่อที่ปลูกเองนะคะ ถึงมันไม่มีค่ากับคนอื่นแต่มีค่าสำหรับจิตใจของคนปลูกล่ะค่ะ อันนี้โปรเซียนสีขาวนะคะ ก็จะสะสมให้ได้ทุกสี อันนี้น้องเขาเริ่มบานแล้วกุหลาบแต่ว่า มันเป็นพันธุ์อย่างนี้ค่ะ เพิ่งปลูกเมื่อวาน อันนี้ต้นนกน้อยนะคะมันก็เหมือนนกจริงๆอะค่ะ พยับเมฆก็พยับหมอกก็เริ่มจะ ร่วงหล่นแล้ว วันนี้มีกุหลาบใหม่นะคะ ที่เพิ่งเบ่งบานนะคะ เข็มม่วงค่ะ เข็มม่วงก็น่ารักน่ารักนะคะ เข็มม่วง Beautiful flower and I like many flower love flower so much ค่ะ ค่ะ เราไปดูดอกสีขาวๆกันนะคะ หวังว่า แบตเตอรี่คงจะไม่หมดค่ะ ยังไม่ได้วาดรูปเลยค่ะ ตั้งใจจะวาดรูปขายนะคะ ขายรูปละ 25,000 ท่านผู้ฟังคิดว่าพอจะมีคนช่วยซื้อของเราไหมคะ เป็นรายได้ที่สุจริตนะคะ ถ้ามีคนช่วยซื้อ <laughs> ท้องฟ้าเริ่มสว่างแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวไปดู <laughs> ไปดูต้น เวนด้ากันสักนิดหนึ่งนะคะ ณ ภูผา ท้องฟ้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกรงสุนัขนะคะ แต่ว่าจะห้อยดอกไม้นะคะ จะให้ดอกไม้ ห้อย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 ดอกไม้เต็มกรงเลยล่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นไงคะอันนา เป็นไงคะจัมโบ้ มาติน เธอทั้งสามเป็นตัวผู้ เฮ้ย สองตัวผู้หนึ่งตัวเมีย เวลาปี้กันนี่สงสารอันนามากเลย เพราะเธอเป็นตัวเมียอยู่ตัวเดียว แต่ทุกตัวนะทำหมันแล้วนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะห้อยกล้วยไม้แบบนี้รอบๆกรงหมาหมดแล้วค่ะ อันนี้เป็นโป๊ยเซียนที่ไม่มีหนามนะคะ เจ้าของร้านขายให้อย่างใจดีกับเราเลยล่ะค่ะ 10 กว่านาทีแล้ว เรามาดูฝั่งนี้หญ้าน้ำพุนะคะ <laughs> ถึงแม้ว่าจะเพิ่งปลูกไม่ค่อยสวย เพราะว่าเรายังหาดอกไม้ที่ถูกใจไม่ได้นะคะ หญ้าน้ำพุเนี่ยคล้ายๆหญ้าคลองน้ำจืดเลย แถวๆคลองอะ <laughs> แต่ผู้ขายก็บอกว่าคนละแบบกันใบไม่เหมือนกัน อย่างต้นนี้นะคะจะซื้อมาแซมอีกอะค่ะ จะล้อมไม่เป็นวงกลมเลย นะคะ อันนี้เขาก็เริ่มออกดอกแล้วล่ะค่ะ นะชื่นใจเดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยดอกอีก พิทูเนียก็เออไม่ใช่พิทูเนีย ไฮไดเยียก็ต้นนี้ดูแข็งแรงส่วนสองต้นอื่นนั้น เขาไม่แข็งแรงเลย อันนี้ก็ อยากเห็นดอกของเขาจัง อันนี้ก็จำชื่อไม่ได้แล้วล่ะค่ะ นะคะ ค่ะ คงจะไม่มีอะไรให้ดูแล้ว มีต้นชงโคเพิ่งปลูกใหม่ แล้วก็ต้นหางนกยูงนะคะ ว้า ชอบภูเขามากเลย ท้องฟ้า ดอกไม้ <laughs> ตอนนี้ก็ มัวมัวนะคะ แดดมัน บนต้นดอกบุหงา มันเป็นเหมือนรังกล้วยไม้หรือว่าอะไร มองไม่ชัดนะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ มีแต่เรื่องดีๆ เข้ามาในชีวิตประจำวันนะคะ หลีกเลี่ยงคนพาลหลีกเลี่ยงคนอันธพาลนะคะ บางครั้งให้แกล้งทำเป็นคนโง่เพื่อจะได้รู้นิสัยของคนอื่นว่าเป็นอย่างไรนะคะ พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีความสดชื่น ให้มีรอยยิ้มทุกๆวันเลยนะคะ